ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนผมมา หาเห็ดกันครับวันนี้วันที่ สิบเก้าครับผมสิบเก้าพฤศจิกายนนี่เห็ดมันเป็นทรงแบบนี้ครับ นี่หัวแหลมๆเงี้ย ผมตอนนี้ที่มาอยู่ตรงนี้นะณป่าเนี้ยนะเจอไว้สี่โคกแล้ว ดินแตกดินแตกหัวแหลมๆแบบนี้ แต่อันนี้ว่าจะจิ้มไปเลยครับเพราะว่ามันโผล่หัวหัวก้านมันเยอะแล้ว แต่เมื่อกี้ที่เจอสองสามโคกถัดมานะที่กอบโคกเนี่ยดินมันแตกเฉยๆแล้วก็หัวมันแหลม อันนี้ก็แตกมันคุยนะ ไปเดี๋ยวจิ้มไปก่อนครับอันนี้ นี่ นี่ดอกจะเป็นทรงนี้ มีหัวแล้วไป ครับไปครับจากที่เรามาดูแล้วเห็ดมันยังไม่โผล่ผม ให้พ่อมาเดินดูซ้ำอีกรอบพ่อเขาไปวนเจอ เห็ดโผล่แล้วเฉยเลยครับ ดอกกำลังสวยเลย น่าจะเห็ดขอมๆด้วยครับ มาดูโคกหน่อยแต่ผมเดินมาไม่ถึง ผมกะว่ามันขึ้นเหมือนกันแหละแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันหมด เห็ดโผล่เหมือนกันหมดเห็ดปิ่มดิน
เดินไม่ถึงที่
เอาจริง เดินมาหนูคิดว่ามันเห็ด
บอกไปตรงนี้
เห็ดปิ่มดินปิ่มดิน
เดี๋ยวค่อยดูคันนี้ตรงนี้ประมาณนี้
โอ้โห
เห็นไหมโคกเก่ามันโคกปิน
นี่ครับ ดอกสวยขนาดเลยครับนี่ มีแค่นี้เหรอ
นี่ไง
ไหน นี่ถ้าไว้ให้มันโผล่ครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่โผล่
ไว้ให้มันโผล่ นี่ครับ สนุก มันเดินเจอเฉย
โอ้ไปถึงนู้นแล้วนะนึกได้ไม่โชคนี้ต้องกลับมาดูหน่อยวะ
เจอ
วนกลับมา
จิ้มไหม
นี่เลยเพิ่งจิ้มเลย
หนูจิ้มไหม
ไม่เอา
จิ้มตรงนี้
โอเค
ให้พี่จิ้มเหรอ แต่สามจิ้มโคกนั้นมาแล้วเหรอ
โชคกลางนะ
ไอเอ็มบอกจิ้มพอจิ้มไปแล้ว
จิ้มมันหน่อยเดียว แต่ตอนที่เก็บการกัน ตรงนี้หน่อยพี่อ้อนพี่อ้อนอะตรงฝั่งไหน
ฮะ
พี่อ้อน
ไม่รู้
ฝั่งนู้นไก่เอกมั้งพ่อยังไม่อยู่ตรงนู้น ไหนใช้งานเนี่ย
ยังไม่ ออกหมดเลยลุงอ้อน
ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
รถยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เอาแล้ว แล้วแม่โทรบอกเอกกับพี่อ้อน ที่ส่งไปให้ดู ที่อยู่ไหนไม่รู้ นี่เห็ดผมเลอะเลย
โคกอายอดอะดิ
นี่แหละให้ไปฝั่งนู้นเขา
ฝั่งฝั่งนู้นน่ะก็หนูไม่เข้าเลย
ไอ้ยอดพาไปขึ้นตามนี้
อืมได้ถาจิ้มก็ดี นี่ครับเห็ดเคยยวน
พอแล้วร้อน
ฮะ
อันนี้ดอกขิงที่มัน
เห็ดเคยยวนเอาอย่างนี้แหละครับ เอ๊ะถ้าโคกเมื่อเช้าไว้อย่างนี้นะโอ้โหห้าโลได้แน่ๆเมื่อเช้าได้กี่โลพ่อ
พยายาม ไม่รู้ แกะแล้วได้เท่าไหร่ไม่รู้ เนี่ยตรงเนี้ยขึ้น ขึ้นมาขึ้น แต่เนี่ย เดินไม่ยอม
ต้องอย่างนี้ครับดอก
พยายามเดินมาให้ถึง เดินมาให้ถึง เนี่ย พอพยายามขึ้น
โอ้ย
พยายามด้วย
โอ้ย
เหมือนไม่ออก
ติด กบแก๊บกบแก๊บอะไรวะ
แต่ก็เหยียบข้างหลังนั่นแหละ
อันนี้ก่อนครับ แล้วก็ทางนี้ก่อนครับ
มันมีกอยอมาปะจ๊ะ
ไม่เป่าเลย
มีอยู่ในกระเป๋าเล็ก โอ้ยยุง
มีเต็กนี่
ยุงกัดเหมือนกันแหละ ดอกสวยๆครับแบบนี้ถึงจะน่าจิ้มครับผม
และและ เดินมาดูตรงโคกหญ้าแล้วใช่ไหม
ดูแล้ว
มันก็อยู่อย่างนั้น
ไม่โผล่
เนี่ยดินตรงนี้ หน้าปุ๊บเหมือน
อืม
หน้าตรงนี้เล็กๆนะ
จิ้มเร็วหน่อย
เนี่ยเห็นไหมไอ้เอ็มมันโผล่ไป
เอ็มไม่ได้เดินเนาะ
มันก็พอพ่อเข้าไปมันก็เข้าไปปุ๊บเข้าไปก็ จะโอ้ คิดไป
นี่ นี่มันต้องจิ้มจิ้มต้องจิ้มแบบเนี้ยเนี่ยโผล่แบบเนี้ย
อืม
ไว้ให้มันโผล่แบบนั้นนะโอ้สวยเลย
ก็เลยดูมา แล้วพ่อไปดู ตรงนี้ตรงเตาถ่านที่ ถ้าขึ้นเนี่ยก็อย่างเงี้ย
เอาท่าไหน
เนี่ยเตาถ่าน
อ๋อเออลองทางลองทางนี้ไม่ได้เดินเลย
นะ
เนี่ยฟังทางเนี้ย
เออเนี่ยมีรูตรงนี้ด้วยนะข้างหน้าครับ
อืม อืมแล้วยุงก็เอาไปก่อน
ไม่ใช่ไปเดินปลอดภัย
เดี๋ยวหายากันยุง
นี่ครับเนี่ย ไว้ให้มันโผล่แบบนี้นะโห สนุกเลยแต่ดินมันคนละอย่างครับ ยากหน่อยที่จะโผล่ นี่ โผล่แบบเนี้ยดอกกำลังสวยเลยครับ ขาด โอ้ย โอ้ยน้ำ เห็ดแบบนี้เขยยวนชอบ ผมก็ชอบเหมือนกันหาเห็ดแบบนี้จิ้มมันจิ้มทีเดียวหมดเลย นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูตอนเก็บใส่ถุงครับ นี่ครับ เก็บใส่ถุงประมาณโลนึงได้ ไป